สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Amuletpura นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องเรามีคาถาอาราธนาพระเครื่อง สวดก่อนนำขึ้นคอ คุ้มครองภยันอันตรายมาฝากกันค่ะ ก่อนจะนำพระเครื่องมาห้อยคอ หรือพกพระเครื่องติดตัวไปนอกบ้านนะคะ ให้กล่าวคาถาอาราธนาพระเครื่องนี้ก่อนขึ้นคอเสมอค่ะ เชื่อว่าเพื่อเป็นการเชื้อเชิญให้พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ติดตามไปคุ้มครองป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแก่ผู้บูชาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คาถาอาราธนาพระเครื่อง กล่าวคาถานี้3ครั้งทุกครั้งที่นำพระเครื่องห้อยคอค่ะ ตั้งนะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม และนี่ก็คือคาถาอาราธนาพระเครื่องที่ทางช่องเรานำมาฝากในวันนี้นะคะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามกันแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ